การรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการของโรงเรียนบ้านเนินทอง ประจำปีการศึกษา 2567 ที่โรงเรียนบ้านเนินทองได้ดำเนินการตามหลักนโยบายดังนี้ 1. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหรือ ONET 2. โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBAC Zero Dropout 3. สุขาดีมีความสุข 4. พิซซ่า 5. การอ่านเขียน คลินิกภาษา และอีกหนึ่งโครงการที่โรงเรียนบ้านเนินทองได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง คือ ศาสตร์แห่งพระราชา อารยเกษตร โรงเรียนบ้านเนินทอง โครงการพาน้องกลับมาเรียน พาน้องกลับมาเรียน โครงการสำคัญของศึกษาธิการ ที่ตั้งเป้าหมาย พาเด็กหลุดระบบการศึกษากลับเข้าเรียน 100% โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน เพื่อให้ทราบถึงจำนวนเด็กในปัจจุบันที่หลุดออกจากการศึกษา ทางโรงเรียนจะมีการลงพื้นที่ติดตามถึงบ้าน เพื่อตามเด็กเหล่านี้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้ง โดยแบ่งออกเป็นนักเรียนหมู่ 6 ตำบลสลุย จำนวน 12 คน และเป็นนักเรียนหมู่ 6 ตำบลสองพี่น้องจำนวน 8 คน สำหรับอุปสรรคและปัญหาที่พบมีหลากหลายด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านปัญหาครอบครัว เนื่องจากนักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาส่วนใหญ่มีฐานะยากจน มีปัญหาด้านค่าใช้จ่าย ครอบครัวหย่าร้าง ต้องช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัว ประกอบกับมีพี่น้องหลายคน อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย จึงทำให้ไม่สามารถเข้าเรียนในระบบได้ ปัญหาด้านการบันทึกข้อมูลไม่เป็นปัจจุบัน เช่น นักเรียนได้ย้ายสถานศึกษาจากโรงเรียนเดิมไปแล้ว ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการย้ายนักเรียนตามขั้นตอนดำเนินการที่ถูกต้องแล้ว หรือนักเรียนจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนขยายโอกาสไปแล้ว แต่ยังมีข้อมูลนักเรียนว่าเป็นนักเรียนออกกลางคัน ปัจจัยสู่ความสำเร็จของการดำเนินงาน เกิดจากการประสานงานดำเนินงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่ลงพื้นที่และการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง มีการนำข้อมูลเทคโนโลยีเชื่อมโยงข้อมูล Big Data มาใช้เป็นเครื่องมือในการติดตามค้นหา และบันทึกผลการติดตามผ่านแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน ที่สำคัญเกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน สุขาดีมีความสุข จากการที่ได้รับนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเนินทองได้มีการดำเนินการตามหลัก 5 ส ได้แก่ 1. สะอาด คือการรักษาความสะอาดของสุขภัณฑ์โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยการให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก แห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ 2. สะดวก คือการซ่อมแซมบำรุงประตูช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเพื่อความปลอดภัย 4. สุขลักษณะ คือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ 5. สวยงาม คือการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ พร้อมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ และรู้จักการใช้บำรุงดูแล และรักษาห้องน้ำอย่างถูกวิธี เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา การขับเคลื่อนการยกระดับการประเมินพิซซ่า โรงเรียนบ้านเนินทองได้ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมพัฒนาความฉลาดรู้ 3 ด้านของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ได้แก่ ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ ให้กับผู้เรียนตามกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งได้ดำเนินการส่งเสริมการใช้ชุดฝึกพัฒนาความฉลาดรู้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และดำเนินการฝึกทำข้อสอบผ่านระบบออนไลน์ PISA Style Online Testing และทำแบบฝึกหัดเพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเข้าใจและเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินพิซซ่า โดยมีรูปแบบการนำแบบฝึกพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนใน 3 กลุ่มสาระดังนี้ 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คุณครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะและความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน 3 ลักษณะคือ การอ่านเพื่อความเข้าถึง และการค้นคืนสาระการอ่านเพื่อบูรณาการและตีความ การอ่านเพื่อประเมินและสะท้อนผลสิ่งที่อ่าน 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะและความสามารถด้านคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาความสามารถของนักเรียนในการนำความรู้คณิตศาสตร์ที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนไปใช้ในการแก้ปัญหา ในสถานการณ์ที่นักเรียนพบเจอ 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ครอบคลุมตามกรอบของโครงการการประเมินการเรียนรู้ รู้เรื่องวิทยาศาสตร์ 4 เรื่องได้แก่ ความรู้ที่เกี่ยวกับเนื้อหา กระบวนการและการได้มาของความรู้ สมรรถนะด้านการอภิปรายปรากฏการณ์เชิงวิทยาศาสตร์ การประเมินและการออกแบบกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการแปลความหมายข้อมูลและการใช้ประจักษ์พยานทางวิทยาศาสตร์ สถานการณ์ในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเจตคติต่อวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นทุกคน สมัครเป็นสมาชิกและใช้งานในระบบ PISA Style Online Testing โดยให้นักเรียนได้เข้าระบบเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ด้วยการทำผ่านระบบคอมพิวเตอร์ อีกทั้งโรงเรียนบ้านเนินทองได้ส่งตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน และได้รางวัลเหรียญเงินในการแข่งขัน PISA Gamification Challenge Thailand 2024 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 โครงการการอ่านการเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือคลินิกภาษา โรงเรียนบ้านเนินทองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กในทุกวัยในเรื่องของการอ่านการเขียน จึงได้นำนักเรียนที่มีความบกพร่องในด้านการอ่านการเขียน มาฝึกฝนเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อให้มีพัฒนาการทางด้านการอ่านการเขียนที่เหมาะสมตามวัย ซึ่งจะทำการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันละ 2 ชั่วโมง จำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และในระหว่างนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินโครงการ โดยมีเป้าหมายที่มุ่งเน้นให้นักเรียนในกลุ่มนี้สามารถอ่านออกเขียนได้เท่ากับนักเรียนในวัยเดียวกัน โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้อารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเนินทองดำเนินการโดย มีการประชุมวางแผนงานและจัดทำโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 จนถึงปัจจุบัน เพื่อสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยแปลงอารยเกษตรของโรงเรียนบ้านเนินทองนั้น ได้ใช้รูปแบบโคกหนองนาโมเดล โรงเรียนได้น้อมนำพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการปลูกพืชผสมผสาน ขุดคลองไส้ไก่ ปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง และปลูกพืชชุมชน เช่น กล้วยเล็บมือนาง ผักเหลียง ชะอม เป็นต้น สามารถนำผลผลิตมาปรับปรุงเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน หรือแจกจ่ายให้กับคนในชุมชน เพื่อให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านเนินทองเป็นองค์กรให้การเรียนรู้ พัฒนาสู่โรงเรียนคุณภาพของชุมชน การบริหารจัดการโดยการเน้นให้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาศักยภาพด้านดิจิทัลของบุคลากร อนุรักษ์มรดกไทย มีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นสถานศึกษาปลอดภัย ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีศักยภาพ มีคุณภาพ และเป็นคนดีของสังคม ดังนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข
โรงเรียนบ้านเนินทอง
เรียนดี
มีความสุข
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา